ประชากร Kerbin เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เกิดความแปรปรวนทางสภาพอากาศ การเกษตรและการประมงล่มสลาย เกิดสงครามนิวเคลียร์แย่งชิงทรัพยากร การอยู่รอดของมนุษยชาติ ถูกฝากไว้ที่นักวิทยาศาสตร์และวิศวกรจำนวน สี่สิบแปด คน พวกเรา CUD Space Force จากโรงเรียนสาธิตจุฬาฝ่ายมัธยม ขอเสนอ Duna the new home ภารกิจสร้างอาณานิคมบุกเบิกบ้านหลังใหม่
ดูน่าไม่ไกลเกินไปจาก Kerbin และยังอยู่ในเขต Habitable Zone ของดาวเคอร์บัล อุณหภูมิเฉลี่ยเหนือพื้นผิวอยู่ที่ประมาณ ลบสิบสอง ถึง ลบสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส และเมื่อเทียบกับบริเวณที่มีอากาศเย็นที่สุดที่มนุษย์สามารถอาศัยอยู่ได้ พบว่าดูน่ายังไม่เย็นจนเกินไป และบริเวณขั้วของดาวมีน้ำแข็งซึ่งสามารถนำมาใช้ดำรงชีวิตได้ ใต้ผิวดินยังมีแร่ที่ใช้ผลิตพลังงานเพื่อหล่อเลี้ยงอาณานิคม ตำแหน่งบนดูน่าที่เราจะตั้งอาณานิคมในครั้งนี้อยู่ที่ตำแหน่งละติจูด สี่สิบสี่ องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด องศาตะวันตก เนื่องจากมีปัจจัยที่พร้อมต่อการดำรงชีพ
ภารกิจครั้งนี้จะส่งลูกเรือจำนวน สี่สิบแปด คน ไปบุกเบิกและเตรียมโครงสร้างพื้นฐาน ก่อนที่จะนำนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรอีกหลายร้อยคนอพยพตามไป เพื่อวางรากฐานสำหรับผู้รอดชีวิตจาก Kerbin กว่าพันล้านคน โดยลูกเรือทั้ง สี่สิบแปด คน มีภารกิจที่ได้รับมอบหมายแบ่งออกเป็น ห้า ส่วนได้แก่ หนึ่ง วิศวกรรมการบิน สอง วิศวกรรมโยธาและที่อยู่อาศัย สาม การเกษตรและการแพทย์ สี่ วิศวกรรมชลประทาน และ ห้า วิศวกรรมการสำรวจและวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม ทุกคนพร้อมแล้วหรือยังสำหรับการบุกเบิกและตั้งอาณานิคมในครั้งนี้
ภารกิจด้านที่ หนึ่ง การนำยานอวกาศเดินทางไปดูนา เรามียานทั้งหมด สาม แบบ แบบที่ หนึ่ง ใช้ส่งดาวเทียม สาม ลำจำนวน หนึ่ง เที่ยว แบบที่ สอง ใช้ส่งโมดูล สี่ โมดูลจำนวน เก้า เที่ยว แบบที่ สาม ใช้ส่งท่อลำเลียง เจ็ด ท่อจำนวน สิบสอง เที่ยว ยานแต่ละแบบจะมี Command Module สำหรับควบคุมยาน มีจรวดขับดันเพื่อส่งยานไปให้ถึงดูน่า ซึ่งยานแต่ละแบบจะมี Delta V ที่ต่างกัน ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของตัวยานเอง สำหรับการส่งยาน เริ่มส่งยานออกจากฐาน โดยใช้ Reusable Orbital Booster ในการขับดันออกไปให้ถึงวงโคจรรอบ Kerbin หลังจากนั้นจึงปลด Orbital Booster ออก ซึ่งสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ในการส่งยานครั้งถัดไป เมื่อ Kerbin ทำมุมกับดูน่า สี่สิบสี่ องศาแล้ว ซึ่งใช้เวลาเดินทางน้อยที่สุดนั้น จึงใช้จรวดขับดันเพิ่มอัตราเร็วให้ยานเข้าสู่วงโคจรรอบเคอร์บอลตามหลักการของ Hohmann Transfer แล้วจึงตรงไปยังดูน่า เมื่อเข้าใกล้ดูน่าจึงปรับความเร็วยานให้เข้าสู่วงโคจรในแนวเหนือใต้ สำหรับยานขนส่งดาวเทียมจะปล่อยดาวเทียม สาม ดวงเพื่อสร้างเครือข่ายติดต่อกับ Kerbin ส่วนยานขนส่งโมดูลและท่อลำเลียงจะเริ่มลงจอดโดยเริ่มจากปรับเส้นทางไปยังตำแหน่งเป้าหมาย และเมื่อลงมาที่ความสูงระดับ ห้าพัน เมตร จะเริ่มกางพาราชูต จากนั้นลงจอดที่จุดเป้าหมายโดยสวัสดิภาพ
ภารกิจด้านที่ สอง วิศวกรรมโยธาและที่อยู่อาศัย เราใช้โมดูลที่มีลักษณะเป็นห้องรูปร่างหกเหลี่ยมขนาดพื้นที่ ยี่สิบ ตารางเมตร โดยผนังแต่ละด้านของโมดูลสามารถเชื่อมต่อกับผนังของโมดูลอื่นได้ หก ทิศทาง ทำให้สามารถขยายขนาดของพื้นที่ใช้สอย หรือเปลี่ยนแปลงรูปร่างให้เหมาะสมกับการใช้งาน และสำหรับภารกิจนี้เรานำโมดูลมาต่อกัน เจ็ด โมดูล กลายเป็นที่อยู่อาศัยคล้ายบ้านหนึ่งหลัง เรียกว่า Hexilate โดยแต่ละ Hexilate จะประกอบไปด้วยโมดูลที่พักและที่ทำวิจัย ซึ่งอยู่อาศัยได้โมดูลละ สาม คนจำนวน สี่ โมดูล มีโมดูลที่เป็น Co-working Space หนึ่ง โมดูล โมดูลห้องน้ำ หนึ่ง โมดูล และโมดูลครัว หนึ่ง โมดูล และเพื่อการอยู่อาศัยอย่างถาวร อาหารและยาเป็นสิ่งจำเป็น เราจึงนำเฮกซิเลตจำนวน สี่ หลังมาเชื่อมต่อและใช้พื้นที่เกษตรร่วมกัน กลายเป็นชุมชนเรียกว่าซับเฮกซิทริก
ภารกิจด้านที่ สาม การเกษตรและการแพทย์ มีภารกิจคือการปลูกพืชสำหรับเป็นอาหารและยา โดยเราได้เลือกใช้การปลูกพืชแบบไฮโดรโปนิก ซึ่งในระยะแรกเริ่มจะใช้น้ำที่รีไซเคิลจากปัสสาวะ แต่เมื่อการชลประทานเสร็จ จะใช้น้ำจากน้ำแข็งที่ลำเลียงมาจากไบโอมโพล ภารกิจด้านที่ สี่ วิศวกรรมชลประทาน ทีมวิศวกรจะติดตั้งอุปกรณ์ที่เปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานความร้อน เพื่อใช้ในการละลายน้ำแข็งบริเวณไบโอมโพล และวางระบบท่อเพื่อลำเลียงน้ำส่งไปยังซับเฮกซิทริก โดยในอนาคตจะวางระบบการประปาให้ครอบคลุมพื้นที่ในอนาคต
ด้านที่ ห้า วิศวกรรมการสำรวจและวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม เราจะทำการแยก Hexulate ออกจาก Sub-Hexitric เพื่อสำรวจลักษณะทางภูมิศาสตร์และสภาพแวดล้อมของพื้นที่ วิธีการสำรวจเริ่มจากการคำนวณความสัมพันธ์ระหว่างรัศมีของดูน่าค่าละติจูดร่วมกับการใช้ความรู้ตรีโกณมิติ เพื่อกำหนดขนาดพื้นที่ที่เพียงพอต่อการตั้ง Sub-Hexitric หนึ่งเขต ซึ่งต้องการพื้นที่ ห้าสิบคูณห้าสิบ ตารางเมตร ภารกิจในครั้งนี้ต้องการพื้นที่อาณานิคมทั้งหมด สิบ Sub-Hexitric ซึ่งคิดเป็นพื้นที่เป้าหมายที่ต้องการสำรวจอย่างน้อย สองหมื่นห้าพัน ตารางเมตร ขั้นตอนการสำรวจเริ่มจากการแยก Hexulate ออกเป็น เจ็ด โมดูล เคลื่อนที่สำรวจขนานกันในแนวเหนือใต้ห่างกัน หนึ่งร้อย เมตร ขณะเคลื่อนที่จะอ่านค่าความสูงต่ำของพื้นที่จากตัวเลขแสดงระดับความสูงที่ปรากฏบนหน้าจอ บันทึกค่า แล้วนำมาวิเคราะห์ด้วยโปรแกรม Python สร้างแผนที่แสดงเส้นชั้นความสูงหรือ contour line พบว่ามีพื้นที่ราบที่เพียงพอต่อการตั้ง Sub-Hexitric ได้ถึง ยี่สิบเก้า เขต นอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์ได้เก็บตัวอย่างดินหินแร่และตรวจวัดอุณหภูมิกับความกดอากาศพบว่าอุณหภูมิของพื้นที่สำรวจใน หนึ่ง วันอยู่ระหว่าง ลบหกสิบเอ็ด ถึง ลบสี่สิบ องศา ความกดอากาศคงที่ประมาณ ห้าจุดสอง กิโลปาสคาล และมีปริมาณแร่เฉลี่ย สามจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ เมื่อพิจารณาข้อมูลทั้งหมดร่วมกับการทำระบบชลประทานจากน้ำแข็ง พบว่าสามารถตั้ง Sub-Hexitric ได้ถึง สิบ เขต ตามวัตถุประสงค์ของภารกิจอยู่ที่บริเวณทิศตะวันตกเฉียงใต้ของพื้นที่
ขณะนี้ภารกิจทั้ง ห้า ของเราได้สำเร็จลุล่วงแล้ว ใช้เวลาทั้งสิ้น สาม ปี และพร้อมแล้วที่จะนำนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรกลุ่มถัดไปจำนวน สี่ร้อยสามสิบสอง คน ที่มีความรู้ความสามารถ มาวางโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อรองรับประชากร Kerbin ต่อไป ศูนย์บัญชาการ Kerbin ทราบแล้วเปลี่ยน ขณะนี้เราพร้อมแล้วที่จะเริ่มภารกิจถัดไป
และแล้วความหวังสุดท้ายในการอพยพไปยังบ้านหลังใหม่ของชาวเคอร์เบียน ก็มีโอกาสเป็นจริงได้ เพื่อรอสักวันหนึ่งที่ดาว Kerbin จะกลับมาดังเดิม หากเปรียบเทียบกับโลกของเราแล้ว มนุษยชาติยังมีโอกาสในการดูแลและฟื้นฟูโลกของเราให้ไม่เป็นแบบ Kerbin และหวังว่าการอพยพประชากรบนโลกจะได้ไม่ต้องเกิดขึ้น เพราะไม่มีบ้านหลังไหนที่เป็นเหมือนบ้านของเราได้ดีเท่ากับโลกอีกแล้ว ขอบคุณครับ